ย้อนฟังกันอีกชัดๆ อภิมหากาลยุค โหรดังผ่าดวงเมือง เตือนกลางปีขัดแย้งรุนแรง แตกหักครั้งใหญ่ นายโสรจะนวลอยู่โหรชื่อดัง ฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ทำนายภาพรวมสถานการณ์บ้านเมือง ปี 2564 รวมไปถึงปี 2565 ด้วย ดาว ดวงเมือง ได้รับผลจากอิทธิพลของดวงดาว ส่งผลดวงบ้านเมือง เป็นปีคนไทยติดอยู่ในเขาวงกต มีดาวสำคัญ ยังสถิตอยู่ในราศีเมษ คือดาวมฤตยู ทับดวงเมืองมาช่วงหนึ่งแล้ว และต่อไป ในกลางปี 2565 วันที่ 7 กรกฎาคม ถึงจะย้ายออกไป เข้าสู่ราศีพฤษภ และที่สำคัญ ดวงดาวส่งผลตั้งแต่เดือนมกราคม ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ทับลัคนาดวงเมือง ทับดาวมฤตยู ดาวอังคารเป็นเรื่องของความร้อนแรง ขัดแย้งรวมไปถึงทุกด้าน อยู่ ถือว่ามีเรื่องไม่เคยเกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นมา เกิดขัดแย้ง โรคภัย โรคระบาด ภัยพิบัติทางธรรมชาติใหญ่ๆ แต่น่าเป็นห่วงมากด้านเศรษฐกิจ ตกต่ำหนักกว่าทุกปี ปีที่ว่าแย่กว่าปี 2563 ปีนี้เป็นปีที่กู้ยืมต่างประเทศ IMF เข้ามา ดวงดาวที่สำคัญสองช่วงนี้ ก่อนกลางปี มีดาวอังคารมาทับดาวมฤตยู ในราศีเมษของดวงเมือง และที่สำคัญมาก ดาวอังคาร จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ รวมกับดาวศุกร์คือเลข 6 ดาวสองดวงไปเล็งดาวเสาร์ในราศีมังกร จะสังเกตว่าดาวอังคารดาวศุกร์ย้ายเข้ามากรกฎในเดือนมิถุนายน จะส่งผลสำคัญมากกับบ้านเมือง ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่ตั้งประเทศไทย ย้อนไปกลับสมัยกรุงสุโขทัย ไม่เคยมีดวงดาวลักษณะแบบนี้มาก่อน อย่างที่บอกดาวมฤตยู อยู่แต่ละราศีประมาณ 7 ปี และดาวมฤตยูมาเข้าราศีเมษ มาประจบรอบดาวอังคาร เข้าราศีกรกฎ ดาวเสาร์เข้าราศีมังกร เรียกว่าชุมนุมดาวร้าย ดาวร้อนแรงทั้งนั้น ทางนี้ดาวอังคารอยู่ราศีเมษ สังเกตว่าช่วงนี้เริ่มมีอะไรบอกเหตุการณ์ร้ายๆว่าปีนี้ไม่ใช่ปีธรรมดา ทุกคนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน วิกฤตสุดๆที่ทุกคนไม่คาดคิดจะเกิดอะไรขึ้น แต่มันกำลังจะเกิด เหตุการณ์ที่เกิดทุกอย่างไม่ใช่เรื่องเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจหรือการเมืองโรคภัยเท่านั้น แต่ทุกอย่างมาเกิดรวมกัน ในเวลาเดียวกันเกิดขึ้นพร้อมๆกัน เป็นอย่างนี้อย่างน้อยถึงกลางปี 2565 และจากนี้ไป จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนถึงกลางปี 65 ที่ดาวมฤตยูถอยออกแต่ไปเข้าราศีพฤษภ เข้าอยู่ในภพกดุมภะ ภพเรื่องการเงินอยู่ไปอีก7 ปีกว่า กระทบเศรษฐกิจสุดหนักมาก ซึ่งการทำนายอนาคต เพื่อให้ประชาชนรู้ว่า ยังมีอุปสรรคต่างๆรออยู่อีกมากมาย ต้องเผชิญอีกมาก เพราะฉะนั้นต้องสามัคคีกันต้องฝืนดวง ควรทำบุญสุนทานตามที่เราเคยทำ หรือว่าสวดมนต์ทำบุญตลอดจากใจจริง ทุกคนมีความเมตตากัน ถึงจะฝืนดวงหรือแก้ดวงเมืองตรงนี้ช่วยได้เยอะมาก มองอิทธิพลของดวงดาวอย่างแรงต่อเนื่องเกิน10 ปีที่สำคัญช่วงนี้พยายามแก้ไข ทำบุญให้เบาบางลงเพราะดาวอังคารเกี่ยวกับความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเมืองปัญหาเศรษฐกิจโรคระบาดเผชิญไป จะเป็นโรคระบาดพัฒนาตัวเองกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้ชื่อใหม่ไปเลยอนาคตมีโรคระบาดด้านอื่นด้วย ทางด้านอาจารย์โสรจักรนวลอยู่ก็กล่าวอีกว่า ถือว่าเป็นปีที่เป็นอภิมหากลียุค หนักมากกว่าปีที่แล้วเพราะดาวอังคารเกี่ยวกับความขัดแย้ง ต้องแก้ดวงฝืนดวง ผู้นำรัฐบาลต้องพยายามอ่อมชอม มีเมตตา หันหน้ามาคุยกัน ไม่อย่างนั้นเจอกันก็จะห้ำหั่นกัน จริงๆบ้านเมืองของเราอากาศร้อน ทำให้คนอารมณ์ร้อน แต่ปีนี้อากาศกลับกลายเป็นหนาวจัดหนาวขึ้น แต่อารมณ์คนสวนทางร้อนมากทะเลาะกัน จากนี้ไปเรื่อยๆกลางปีถือว่าสุดๆเกิดอะไรเป็นแปลงแตกหักครั้งใหญ่ แต่ทางด้านดาวอังคารเข้ามาเรื่องร้าย เห็นชัด เดือนกุมภาพันธ์มีนาคม สถานการณ์การเมืองโรคระบาดคนตกงาน ด้านการเกษตรย่ำแย่ ภูมิอากาศแปรปรวน แห้งแล้งบางพื้นที่ ทั้งบางแห่งก็ยังมีน้ำท่วมมากเกินไป การเกษตรเสียหายวงกว้าง เกิดไฟป่าเยอะมากกว่าทุกปี รวมถึงฝุ่นละอองฝุ่นพิษ มีเยอะยาวนาน เจอสภาพอากาศรุนแรงน่าเป็นห่วง เพราะมาทุกด้าน ทั้งการขัดแย้ง อารมณ์คน จากเศรษฐกิจตกต่ำ สภาพอากาศโรคระบาดกลายพันธุ์ ช่วงกลางปีหนักที่สุด เริ่มช่วงจากนี้ไป การขัดแย้งมีตลอดในทางการเมือง ช่วงรุนแรงมากๆกลางปี มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จากนั้นทุกอย่างเป็นสุญญากาศ นายโสรจักรกล่าวไว้ จากนี้สถานการณ์บ้านเมือง ไม่เกิดเรื่องเล็กๆ เช่นปรับครม.จะมีแต่เรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้น ที่แก้ไม่ได้ มีลักษณะของเศรษฐกิจส่งผล มากระทบการเมือง คนเดือดร้อนทั้งประเทศ การทำงานคนตกงานเยอะแยะไปหมด ร้านค้าปิดกิจการกัน ไปสู่การเกิดม็อบ เต็มบ้านเต็มเมือง ลงถนน ความเดือดร้อนรอบด้าน ภาพรวม หนักกว่าตั้งแต่ประเทศไทยมาเลย ไม่เคยเกิดแล้วน่าเป็นห่วงขนาดนี้ เกินคำว่าเผาจริง กลางปีคือสุญญากาศ ดวงดาวปีนี้น่ากลัวมากๆ เกิดอะไรไป จากการตัดสินใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถึงขั้นรุนแรง เพราะดาวอังคารดาวเสาร์ ดาวมฤตยู เกี่ยวกับความขัดแย้งแตกหัก นอสตราดามุสเมืองไทยยังกล่าวอีกว่า ดวงดาวจะแสดงอนาคตให้ร่วงรู้ก่อนเสมอ ทุกยุคทุกสมัย ดังนั้นต้องมีวิธีแก้ เพื่อฝืนดวง ตัวอย่างเช่นการทำบุญเกี่ยวกับความร่วมมือ สามัคคี ถึงดวงดาวตกหนัก ร่วมกันแก้ไข ช่วยกันอย่าขัดแย้ง พยายามเข้าใจ มุ่งร่วมไปข้างหน้าทุกอย่างจะบรรเทาลง ถ้าเราไม่ได้ทำอะไร ปล่อยไปตามดวงดาว ยิ่งไปกันใหญ่ ดวงดาวส่งผลภัยธรรมชาติ แห้งแล้ง มีไฟป่า ฝุ่นละอองมีปัญหานาน อากาศร้อนก็ร้อนจัด หนาวก็หนาวแบบรุนแรง มีคนเสียชีวิตทั่วโลก เกิดภัยธรรมชาติ คล้ายๆกัน ประชาชนต้องเผชิญกับเรื่องเฉพาะหน้าที่ไม่เคยเกิดขึ้น ถึงขั้นกับขาดแคลนอาหารการกิน ต้องแย่งกัน เมื่อก่อนอาจเกิดปัญหาเศรษฐกิจ แต่มีข้าวปลาปูน แต่ครั้งนี้โดนทั้งเศรษฐกิจตกต่ำ และไม่คาดคะเนมาก่อน บ้านเมืองเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ จะเกิดภัยพิบัติอะไรตรงข้าม เกิดเร็วมาก แรงมากจนขาดแคลนน้ำ น้ำประปาแบ่งกัน น้ำท่วมมาเยอะ พัดพังทลาย แผ่นดินทรุด ทั่วประเทศโดยเฉพาะกรุงเทพ บ้านเรือนเสียหาย จมน้ำท่วมบางแห่งด้วย ไม่น่าเป็นไปได้ ช่วงเวลาปีเดียว อาจมีแผ่นดินไหวด้วยเยอะเหมือนกันทั่วประเทศ พายุลูกเห็บ ทำลายพืชผลการเกษตร สิ่งก่อสร้างบ้านเรือน เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เห็นจะมีหนาวจัดร้อนจัด โรคระบาด มีเป็นระยะระยะไป ความอดอยากเกิดไปเรื่อยๆ ทุกอย่างระเบิดออกเหมือนระเบิดปรมาณูรวดเร็วมาก ปีนี้ทำเล่นๆไม่ได้ ดวงดาวทั้งหมดต้องเกิดขึ้น ถ้าเราคิดไม่ดีกับบ้านเมือง สิ่งสำคัญในด้านการเมือง ปัญหาคอร์รัปชัน คนเหล่านั้นถูกลงโทษไปตามดวงดาว ปีนี้ต้องเกิด อันนี้คือดวงดาวทั้งนั้น ลิขิตมา ซึ่งบางคนหลงทางไปกับคารมการคอร์รัปชัน มาซ้ำเติมบ้านเมือง จะมีช่วงเดือนเมษายน มีความร้อนแรง มีเรื่องมีราวการขัดแย้ง มี IMF เริ่มเข้ามาอย่างดูแรง ทุกคนเตรียมตัวตั้งรับให้ดี ทุกอย่างหนักมากๆ ปิดท้ายเลยว่าการพยากรณ์ การทำนายอนาคต อาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น มีทั้งถูกและผิด เราทำความดี ทำบุญถือศีลห้า ทุกคนจะพ้นทุกอย่างไปได้ ดวงดาวจะร้ายแรงแค่ไหน จะช่วยเบาลงทุเลาลง ผ่านพ้นเขาวงกต เป็นปีที่เราอยู่ในเขาวงกต ทุกคนอย่าท้อ จะสำเร็จ วิธีแก้ตรงนี้ต้องให้วิกฤตน้อยลง เอาธรรมะเข้ายึดหลักธรรม ทุกอย่างอย่างน้อยช่วยได้